สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง way to go ครับ
ก็ขอเจริญสุขสวัสดีทีมงานศิลปินนักแสดงนักดนตรีทุกท่านทุกคน
อ่า ครับ
หลังจากที่สักการะบูชาคุณย่าโมแล้วก็เชิญ มารับโชครับพร
ครับ ขออนุญาตขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไรนะครับ ครับขอครับขออนุญาตถ่ายรูป ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปครับ เนี่ยครับ เป็นนักเรียนจากเกาหลีนะครับ มาจากประเทศเกาหลีครับ โทษครับเป็นเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนหรือเป็นอะไรนะครับ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนหรือเป็นอ๋อเป็นนักเรียนหัวเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนนะครับครับ
เชิญกลุ่มศิลปินนะน้องๆทีมงานนักดนตรีรุ่นใหม่
เนี่ยครับ
ถ้าอยากจะเองเองวันนี้ก็มานำมาร่วมกัน ในงานพิธีทำบุญเมือง
เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนครับจากประเทศเกาหลีครับนี่ครับ
ชื่อนามสกุลใส่ใบโพธิ์ทอง
มาไหว้
จะได้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
คุณย่าโมครับนี่ครับ
เชิญนะครับถ้ามีเวลาก็เชิญทุกคนทุกท่านทุกดวงตาที่ดวงใจของท่านครับที่สักการะบูชาย่าโมแล้ว ก็มาร่วมทำพิธีระลึกนึกถึงครบรอบตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปฉลองห้าร้อยห้าสิบเจ็ดปีเมืองนครราชสีมา
ครับสองรถตู้ครับ นี่ครับ
จะเริ่มจัดวันที่เก้า
อืม
ในร้านอาหารแถวไหนยังบ้างอ่ะ
อ๋อ
ร้านอาหารนะ
อ๋อครับอยากไปอยากไปชอบแบบไหนเหรอครับ
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของเรา ตัวเราเองแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ หมู่ญาติและ พระสินานุปทาน แด่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชและบุรพกษัตริย์ทั้งหลายรวมกระทั่งถึงรัชกาลที่เก้าของเราแล้วก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่คุณย่าโมคุณย่าบุญเหลือ เราก็จะได้เชื่อมสายบุญ โดยการ อธิษฐานให้ เหรียญรุ่นนี้กันมากก็ถือว่านี่คือเหรียญแห่งชัยชนะ พระศรีสกา และเชิดชูเกียรติของท้าวสุรานารี
มันร้อนต้องใส่รองเท้านะครับร้อน <laughs> ร้อนมากครับ
วีรสตรีไทยตลอดกาล
พื้นมันร้อนนะครับต้องใส่รองเท้านะครับ <laughs> ร้อนมาก
และทางกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเป็นโบราณสถานแห่งชาติเมื่อ
พอดอมรออยู่ฝั่งโน้นนะครับ ที่มาจากไอ้กระบี่ครับพอดอมรออยู่ฝั่งโน้นครับข้าวมันไก่นะครับ
วันที่สามมกราคมพศสองพันสี่ร้อยแปด
ได้รูปรวมหมู่ใหญ่บอกได้นะคร
ครั้นเมื่อั
บ
พศสองพันห้าร้อยสิบฐานอนุสาวรีย์ชำรุดข้าราชการและประชาชนนครราชสีมา โดยสวัสดิ์พงศ์ปฏิพัฒน์
ครับเนี่ยครับตรงตรงเนี้ยครับข้าวมันไก่แกบอกให้ผมมาบอกอยู่บอกไปบอกหน่อยเด้อกลุ่มนั้นว่างานที่มาจากกระบี่
ผู้ว่าราชการจังหวัด ในขณะนั้นเป็นประธาน อนุสาวรีย์ประดิษฐ์อาทิท้าวสุรนารีขึ้นใหม่ณ ที่เดิม
อ๋อตรงนี้
ที่ปัจจุบันนี้
แถวนี้มีร้านอาหารหมดเลย
เมื่อ
ครับมันจะเป็นร้านไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวมันไก่ร้านอะไรเนี่ยครับตรงเนี้ยมันมันจะมีอาหารหลายอย่างอยู่ครับ วันนี้ก็ ช่อง way to go มาเช็คว่า ในวันบุญใหญ่ของวันที่เก้ามีนาคมเนี่ยครับว่า จะมีที่พักให้กับ ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดไหมครับเนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่โรงแรม Loft at สีมาค่ะ
อ๋อรอบแอนซีมาตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ ตั้งอยู่ตรงซอยสามยอดค่ะ อยู่หลังเซฟวัน
ครับ อยู่ตรง อยู่ตรงเซวันเนาะ
ใช่
อ่า ช่วงเนี้ยถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ใช่สมมุตินะถ้าถ้าวันที่เก้ามีนาคมเนี่ยเราเราจะมีที่รองรับให้กับ ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดไหมครับ
มีค่ะ ก็คือท่านผู้ชมสามารถติดต่อได้แบบทางเพจหรือว่าทาง ไลน์หรือว่าทาง Facebook ได้ค่ะ ที่เพจ Loft at สีมานะคะ แล้วก็ ไลน์ Official Loft at สีมาค่ะ
ครับ
สามารถติดต่อได้แบบโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าทางโรงแรมเราจะมีที่พักให้ลูกค้าอยู่ประมาณ ยี่สิบหก ห้อง แล้วก็จะมีห้องอ่าที่เป็นสูตร วี ไอ พี หนึ่งพันหกร้อย บาท สามห้อง ค่ะ
อืมครับถ้างั้นเราเราในกิจกรรมในโรงแรมนี่มีอะไรบ้างครับ
เอ่อก็ทางกิจกรรมทางโรงแรมเราของเรานะคะครัวก็จะเปิดครัวอาหารก็จะมีโซนตรงนี้จะเป็นโซนเอ่อโซนทานเนื้อย่างค่ะหรือว่าอาหารเป็นของ
ครับ
ครัวริมสระอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าครัวครัวอ่าธนาอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า
อ๋อครัวริมสระ ครับ
ครัวจะเปิดตอนสี่โมงเย็นค่ะจนถึงห้าทุ่มนะคะเครื่องดื่มสามารถสั่งได้ตลอดจนถึงอ่าสี่โมงเอ้ยตีหนึ่งค่ะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็ทางโรงแรมเรามีอ่าสระว่ายน้ำสามารถเล่นได้ฟรีนะคะเล่นได้ตั้งแต่แปดโมงจนถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ
อ๋อ
มีอาหารเช้าด้วยค่ะอาหารเช้าก็จะเป็นข้าวต้ม
ครับ
อ่าอาหารเช้าจะเริ่มตั้งแต่แปดโมงจนถึงสิบโมงค่ะ
ครับถ้าใครจะมาถ้าใครจะมาโคราชหรือไม่มีที่พักหรือว่าต้องการที่พัก
ใช่ค่ะก็เดี๋ยว
ครับให้ติดต่อมาครับ ติด
ที่ Loft at Sima ได้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีห้องอ่างจากุซซี่ด้วยค่ะถ้าเกิดท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะ
อ๋อครับครับยืนยันได้นะครับว่ามีที่พัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าอยากสะดวกก็ต้องติดต่อมาก่อนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะต้องติดต่อมาโดยตรงเลยค่ะแล้วเพราะว่ามันจะมีการอ่าเขาเรียกโอนมัดจำหรือว่าจองห้องโดยการผ่านต้องต้องโอนก่อนอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้โอนหมดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีแบบ จะอ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากันกันลูกค้าแบบว่ายกเลิกในการจองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับมีอะไรจะฝากถึง อ่า ท่านผู้ชมเราไหมครับว่าเกี่ยวกับ โรงแรมเราครับ
อ๋อก็อยากให้ท่านผู้ชมที่
ครับ
ต้องการห้องพัก หรือว่าต้องการมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะก็สามารถมาที่โรงแรม Loft at Sima ได้เลยค่ะ
ครับ
ทางเรายินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ
ครับผมครับสำหรับวันนี้
มาโคราชอย่าลืมนะคะ
ครับครับแค่เชียร์แค่เชียร์แค่เชียร์สวยนะเนี่ย <laughs> เออครับครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ